สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะฮะวันนี้เรายังอยู่ในเกม Hero of New World นะฮะแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเองอีกแล้วนะฮะ มาให้คุณ nessle นะเขาเขาให้เล่นให้นะฮะ ก็ตัวฮีโร่ที่เขาเล่นนี่ก็คือเป็น Parasite นะฮะซึ่งเขาออกบูทแล้วก็ mana สองขวดนะบอกขอกลางนะฮะ ขอกันเล็ดกลางขอกลางได้ปะ Parasite ขอกลางเหรอใช่เหรอคุณ โหล โหลคุณได้ยินไหมเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่า รู้สึกว่าเขาจะไปกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ได้ยินไหมฮะได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยิน อืมอืมได้ยินนะ โหลคุณ เนี่ยโหมดเนี่ยเล่นโหมดอะไรอะ
เซียมครับ
CM นะ โอเค จัดอันดับปะเนี่ย
เขาไม่ให้ผมกลางลูกน้องผมเอง
<laughs> เขาขอกลางนะฮะ ก็ไม่ให้กลางนะ ซึ่งกันเล็ดก็ไปกลางนะ เป็น <laughs> ลูกสมุนของคุณเนสเล่เนี่ย
ให้ความไปดิ
เขาก็คุยกันในทีมนะ ผมก็ขอรายงานฮีโร่ฝั่งเขาก่อนนะ ก็มีด็อกเตอร์รีพอเซอร์ทันเดอร์บิงเกอร์เซอร์เบนตัน สวิปเบดเดอะแมดแมนนะ แล้วก็คุณเนสเล่เล่น Parasite นะ แล้วก็มีเดฟไฟเลอร์บลัดฮันเตอร์เวชเชนแฮกแล้วก็กันเล็ดนะ โอเค เกมนี้ก็
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่อย่างเฟี้ยวเลยโห
เกมเมื่อกี้ <laughs> เกมเมื่อกี้เกมไหนไม่รู้นะ
เซนทอร์สตันห้าตัว
อือหือขนาดนั้นเลย เซนทอร์อะไรวะ <laughs> HoN มีเซนทอร์ด้วยเหรอวะ วัวหรือเปล่าวัวที่อยู่ในป่า
ผมไม่หยุดนะ
โอเคครับ ไม่หยุดก็ไม่หยุดนะ และเขาจะมาฟาร์มป่า ฟาร์มป่าศัตรูนะฮะ ก็เนี่ยเริ่มอัพเป็นท่าสองมานะ
เขาบอกเขาจะไปขี้
อ๋อเขาหยุด
ผมก็บอกว่าไปขี้เลย
โอเคฮะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ เออ อ่าเขาก็ฟาร์มป่าของศัตรูไปเนี่ยเขาก็ลาก
ใช่
creep ออกมาฟาร์มข้างนอกนะฮะ
ใช่
อือฮึ ไงเนี่ยคุณ มีอะไรพิเศษให้ดูปะ
ก็ดึงฟาร์มอะครับแบบ ทั่วไป
ทั่วไปนะ <laughs> ไม่เรื่องมากนะฮะ เขาก็ฟาร์ม
น่าได้สองชุดนะ
อือฮึอ้าว ทำไมได้สองชุดอ่ะ เฮ้ย งงอ่ะทำไมได้สองชุดครับ
ก็ดึงออกมาฟาร์มอะครับ
อ๋อ คือผมไม่รู้มาก่อน อ้าว ตรง ตอนนี้ตรงกลางฮะ เกิดการ gank กันขึ้นแล้วเขาได้มิเนเทอร์ มิเนทอร์ stun ลูกนี้
ใช่
เรียบร้อยเลยนะฮะ เรียบร้อยไหมฮะ จะไปเหลืออะไรล่ะเสือ เรียบร้อยเลย เปิดเลือด ซิงกระจาย บัตรลัดกันไปเลยนะฮะ สำหรับคุณ nessle
<laughs> เขาด่าผมเนี่ยว่าร้านช็อตไอ้สัส
<laughs> <laughs> เรียบร้อยไปเลยครับ สำหรับคุณ nessle บลัดลัดกันไปแล้ว
บอกให้ผมอัพนกนะเนี่ย
แล้วก็เป็นคนดีด้วยนะ อัพนกนะแหม คนดีแบบนี้หายากนะ ในเมืองไทยของเรา
โหลากคิวออกมาฟาร์มไม่ทันว่ะ
<laughs> คือเขามาเล่นกับเพื่อนน่าจะสองคนนะ อืม แล้วผียังไงเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะ เวลไม่ขยื่นเลยนะ
คุณไม่รู้จักผมมาแบบไอ้เนี่ย การเล็ดกับแฮก
อ๋อมากับกันเล็กกับ Vision Hack นะฮะ มาเป็นเพื่อนกันยังดีหน่อยนะเรามาเป็นเพื่อนอ้าวแล้วรู้สึกตอนนี้สวิปเบด
เอาดิเอาดิ
อืม สวิปเบดนะจะมาย่องจะมาจ้อง
เอาเลยเอาเลย
จะเอาฮุกสิครับเอาก็ฮุกไม้ ฮุกแล้วแล้วก็สาดขี้มูกพร้อม จี จี เรียบร้อยฮะ คุณ nessle ฆ่าไปได้นะ อือหือ สองตัวแล้วนะสำหรับคุณ nessle ขี้มูกเขาแรงมากอ่ะท่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นการสั่งขี้มูก ใช่ไหม
ผมว่าจะเล่นพาราไซวินวองนะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
โหดดี
สายนี้เหรอ มันโหดจริงเปล่า
ใช่
เล่นสายนี้เลยฮะ คือผมก็ตั้งแต่เล่น <laughs> เล่นมานี่เคยเห็นแต่ Parasite ออก Codex นะแบบ skill หนึ่ง skill ulti Codex อะไรเงี้ยชุดเดียวตายนะ
มันโหดอ่ะ โหดในนี้นะโหดใน CM นะ
อ๋อโอเค
นาเมานี่โคตรกาก
<laughs> ตามนั้นครับตอนนี้เขาก็ได้อะไรบัตรชาลิกใช่ไหม กด
ไม่รู้ผมอินดี้
อือฮึ เขาเล่นสายนี้ก็อินดี้นะฮะ
ธรรมดาเขาโลกไม่จำ
<laughs> ลงไปจับเขาก็ดึง creep นะออกไปฟาร์มข้างนอกฮะแล้วก็กด skill ทอร์นาโดหมุนหมุนหมุนติ้ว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  creep ในป่าก็เลือดลดไปเรื่อยๆนะเลือดลดไปเรื่อยๆ จีจีจี แล้วก็ฟาร์มเลยเปื่อยของเขาไปตอนนี้เลเวลหกแล้วนะมี ulti เรียบร้อยเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อจะฟาร์มต่อหรือไม่ ตอนนี้ก็รอ delay บัตรชลิกนะและตรงกลางมีประเด็นครับโอ้โห
ก็กด R ครับ
เรียบร้อยเลยนะเนี่ยฮะเวลา
ก็ กด R
อือฮึ
เวลาเส่งคีบอะ ก็ได้ตังค์กับคีบ
อืม อือฮึ อ๋อเวลา คือผมถามเขาไปว่า
เนี่ยกดเลยนะนะ
อ่าฮะ เวลาเขาออกจากร่างร่างเนี่ยร่างในคีปเนี่ย
ใช่
มันจะ มันจะได้ตังค์ตอนไหนอ่าก็กดอันติออกนะก่อนที่คีปจะตายนะ
ได้ครับ ออกบัตรชาลิกมาฟาร์มฟาร์มได้เรื่อยๆนะ
อือหือ
ออกไปแก๊ง
เจ๋งเจ๋งนะตอนนี้เขามีเงินอยู่ในกระเป๋าพันสองพันสามนะ แล้วยังไงต่อครับ กลับบ้านไปเติมเลือดนะแล้วก็ออกมาเป็น Ghost Marcher นะแล้วใบวาร์ปพร้อมที่จะแก๊งแล้วลงล่างอย่างรวดเร็วนะรู้สึกว่าจะมีประเด็นแล้วเอาถุงดัดไปด้วย เขาวิ่งไปแล้วกด Ghost Marcher นะแล้วรู้สึกสวิปเบดจะเป็นเหยื่อ แล้วยังไงฮะ จะปราบไม่ตายโอ้โหแล้วคุณ nessle damage สุดท้ายอีกแล้วนะสามศูนย์ไปแล้ว แม่เอาถุงรัดมาด้วยก็ไม่รู้เอามาทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้คำนวณนะครับมันเป็น อยู่ในหัวใจล้วนๆเลยสายนี้
นี่อยู่ในหัวใจล้วนๆนะ การละช็อตมันอยู่ในหัวใจฉันล้วนๆเลยอ่ะ คุณ nessle ได้กล่าวเอาไว้ <laughs> แล้วตรงกลางเซอร์เบน มาแล้วกดบัตรชาลิก พร้อม ulti สั่งขี้มูกเอ้ยไม่ได้เนี่ยเขารู้ตัวทันรู้ตัวทันนะ เฮ้ยโดดมาเลยฮะ ตูมเซอร์เบนกระโดดมาจังหวะนี้แล้วยังไงฮะ ยังไงเอ้ยเอ้าคุณเอ้า ไม่ตายอ่ะ คุณไม่วิ่งเข้าป้อมอ่ะ ซะงั้น
ไม่ใช่มันบอก มันบอกให้ผมอ่ะล่อไว้ผมก็ล่อ
โอ้โห
ยังไม่มา แม่งโมโห
โอ้โห
เวลามัน
เนี่ยไว้ใจเพื่อนไม่ได้อะแหม
มันขำด้วย
มันเขาขำด้วยเนี่ยแล้วตอนนี้ข้างบนมาแก๊งกันรัวๆเลยฮะ parasite เนี่ยสาดเลือดไปแล้วเรียบร้อยแล้วยังไง ulti ไปเลยท่าหนึ่งไหม ไม่ท่าหนึ่งเอาโห ไงให้เพื่อนฆ่า คนดีของสังคม สิงคีบสิงรถไปแล้วบลัดฮันเตอร์เรียบร้อยเจอ
โชคดี
ulti ลัดจิ นี่ฉันมีรถนะฉันสิงรถมา จะเจอ คำสอนเนบิอุส คำสอนเนบิอุสยิงมันคุณยิงมันจิ้ว แม่แรงจุงเบยสวีเบดสวีเบดบอกโหมันแรงจุงเบย
นี่ผมก็ลองให้มันนะ
ฮุกไม่โดนครับกันเลดตอนนี้มาแล้ว ulti ใส่ ปาบเรียบร้อยฮะให้กันเลดฆ่านะฮะ แล้วยังไงรู้สึกว่าจะตีสวนจะตีสวนโอ้โหโดนโดดเลยเสียชีวิตเลยนะ เรียบร้อยเลยอ้าวแล้วตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะต้องคุณเนเล่ต้องฆ่าแล้วแหละนะฮะ เรียบร้อยไปสกอร์สี่ต่อหนึ่งนะฮะสำหรับคุณ
ฮ่าฮ่า
nessle ตอนนี้ ก็ในทีมเขาเนี่ยมีคนหลุดคนหลุดไปคนหนึ่งนะนั่นคือดิไฟเลอร์นะตัวผีนะ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เขาหลุดไปแล้ว gold per minute เขาตอนนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบนะก็อยู่ในระดับมาตรฐานชายไทยนะ ข้างล่างก็แก๊งกันนัวๆเซอร์เบนยังไงวิ่งหนีเอวิ่ง ก็มาดูเขาฟาร์มโอ้โห
โอ้ชีวิตวอล์กสองตัวเลยเอ้ยสองฝูง
คีป คีวินวอล์กสองชุดนะ แน่ๆๆๆทำสดทำเซียน จะกด ulti คือ ulti เขาแรงมากนะฮะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยเป็น ulti level หนึ่งนะ
ทำไมเงียบไปอ่ะ
อ๋อผมดู skill อยู่เนี่ยคุณ skill ulti มันทำอะไรได้ผมกำลังกำลังดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยใช่เปล่า
เออ กำลังอธิบายอยู่แม่ สงสัยมากเลย skill ulti อ่ะ
อ๋อ อันติขี้โกงนะผมว่าตัวนะ
เหรอ มันทำอะไรได้อะ
เอาบัฟดีๆมาหาเราอ่ะ
เหรอ เออ buff ดีๆมาหาเราก็แบบพวกอะไรอะ
ระวัง
พวก double damage haste rune อะไรพวกนี้มะ มันจะน่าจะเป็นพวกอย่างนั้นไหมฮะ
ก็คือพวก rune double หรือไม่ก็ skill หนึ่ง ของ President อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ว่า rune อะไรก็กลับได้หมดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ที่เป็นเป็น
มันเป็นของเรา
buff ใช่ไหมฮะ โอเค เฮ้ย คุณจะโดนมันโดดปะเนี่ย มาแล้ว เกิดประเด็นอยากได้ อยากโดน เรียบร้อยฮะ ถ้าโดนแบบนี้แล้ว เอไม่ warp เหรอ <laughs> เรียบร้อยตาย
เนี่ยครับดูด buff อย่างเงี้ย
นะ
ดูด buff damage มา
อืม ก็ถือว่าเป็น skill ที่ น่าจะขี้โกงนะ เออ มัน แต่มันอยู่ได้กี่วิผมก็ไม่ทราบกัน แล้วตอนนี้ยังไง โอ้โห เป็นประเด็นแล้วฮะ เรียบร้อยไหม ไม่ ยังฮะ ยังสิ่งคลิปออกมาได้ แล้วรู้สึกทันเดอร์จะโดน last shot ไปเรียบร้อย อ้าว ยังไง
อ้าวเมาเลื่อน
จี จี เอาแมทแมนมาครับ ฟันจี จี โอ้โห แรงมากอะ ปับ เรียบร้อยครับ double tap
โหแล้วมันไม่ทัน
สำหรับกันเลตนะฮะ เทสเต ผมก็ชอบเสียงนี้เลย <laughs> เสียงซามูเอล ซามูเอลแจ็กสันเนี่ย เปิดดัตเล่นนะฮะ ผมก็ไม่รู้เขาเปิดทำไมนะ แมทแมนหรือเปล่า เปิดหาแมท น่าจะเปิดหาแมทแมนนะ ชอบมาหลอยหลังกูหรือเปล่า ชิ้นหิน ตอนนี้ป้อมกลางก็ระดมออนะ
โอ้โห สบายเลย
มีสี่คนนะ สบายอ่ะเนี่ย อ้าว ลงแล้ว ลงกันเลดนะ
เย่
ปึ๊บ ยังไง โอ้โห โดนใบ โดนทุกอย่าง
โหกด
จบชีวิตแล้ว คุณเน็ตเล่เนี่ยแหละจะจบชีวิต
เอาคลิปจริงเอาคลิปจริง
กดบาชาลิกไหมคุณ
โอ้เมื่อกี้ผมเฟลนะ
อืม
ผมกด S ไม่ทัน
<laughs> ไปอันติใส่เขาเนี่ย ก็จะกดหยุดนะ สิงคีไปแล้ว ไปแล้ว สิงคีวิ่งหนี อุ้ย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 
เวน ตายละ
โดนแล้ว โอ้โห โอ้โห ทุก skill รวมกันที่คุณ เพียงเธอผู้เดียว
มันแค้นผมละมั้ง
<laughs> เรียบร้อยไปเลยเนี่ย คุณเนสเล่แม่ ปลดแอกเลยอะ
แม็กน้ำดอน
นะสวิตเบดปลดแอก
เมื่อกี้ใครฆ่าผมวะ
สวิตเบดคุณสวิตเบดเอาเอาเอามาเลย ฮุกมาแล้ว อืมกันเลนฮุก จึ๊กโอ้โห
เอาแม็กเดซัด
แรงมาก แรงมากนะ จังหวะนี้ยังไง ทันเดอร์ก็ไม่น่าจะรอด
โดนโห กันเล็ดนี่
อือ เบอร์เซิร์กมาเลยนะโค้ดมาเชอร์กลัววิ่งไม่เร็วและตีไม่แรง
สายเที่ยอะไรเนี่ย เอาดูดู
กันเลด
บัตรใบเพื่อน
เอายังไงอะมัวตัวไปหมดแล้วนะ เรียบร้อยอะแมดแมนเป็นศพ แล้วเขาก็เอาหวาดฟ้ามาปักนะ รู้สึกว่าจะมีหวาดหรือเปล่า
ผมว่าเขาไม่หวาดตรงนี้แน่เลย
ปักซีปาบดาวล้วนๆนะ
ไม่มี
ก็มาฟาร์มป่าเขาต่อ ตอนนี้เขาก็ได้เป็น wind walk เรียบร้อยแล้วนะ
ผมคิดเยอะ
wind walk ขั้นแรก
Spell Shard
นะคือเขาจะออกไป Spell Shard ต่อแล้ว
ผมไม่ชอบเล่นโคเด็กว่ะ
อือฮึทำไมอะคุณ
มันแรงนะโคเด็กอ่ะมัน solo queue ได้
อืม ใช่อะ parasite เขาออกกันเยอะนะ
ผมมองมากินเกียนใน
โจมตี
จัดไปครับ ต้องบอกนะว่าเป็นโหมด CM เนี่ย แล้วแบบจัดอันดับด้วยนะ พันเจ็ดพันแปดนะ ประมาณนี้นะ เขาเอาตัวของเขาเองมาเล่นเลยก็ประมาณนี้นะ ปกติเขาเล่น normal นะ แต่นี่เขาเล่นแบบ normal
บางไปแล้ว
casual ขำๆเนี่ย เอาไปแล้ว อุยถางป่ามาแล้ว คุณเห็นมั้ยน่ะ เอ้ย เอ้ย ยังไง อ้าวหาย
โอ้โห
อดนะฮะ จังหวะนี้
อดเบย
<laughs>
แต่ด็อกเตอร์ก็ได้เนี่ย เนี่ยเขามาหวานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาหวานมาปักแล้วเนี่ย เขาหวานมาปักแล้วนะฮะ
ผมยังไม่แก้ผมยังไม่แก้
ยังไง โอ้โห เหยื่อเนี่ย เห็นเหยื่อแล้ว นั่นก็คือ คุณทันเดอร์ นี่เอง ซื้อ ulti เลย โอ้โห นี่ไม่ต้อง Codex เลยอะเอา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 อุ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โดนโดงโดนดูด warp แต่ก็ยังโดนดูดดิส skill warp ไปได้ แล้วก็เรียบร้อยไหม เรียบร้อยสิครับ จะไปเหลืออะไร
โอ้โหมันหลุดรูอ่ะ
อือฮึ
ผมเข้ารูนี้ผมรอดแล้ว
อือหือ แต่ก็คุ้มอยู่นะ คุ้มค่าเขาตายไปสี่เลยนะคุณ แหม
จะโชว์ช่ำแล้วหน่อยกลายเป็นโชว์โง่เลย
อึ๊บ <laughs> อ้าว บัตรฮันเตอร์ยืนบวกกับสวิปเบดยังไงโดนโดดไหม เรียบร้อย กันเลดก็มาต่อ มาสวนต่อ ทุบแบบทุบหลังก็เอา ทุบหัวฉันก็เอา ทุบตูดฉันก็เอา Sit down son
ต่อยแรงมากเลยลบ damage
เรียบร้อยอะ ต่อยแบบลด damage ด้วยนะ ยิ่งต่อยเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งลด damage ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะถ้าหนึ่งหนึ่งกับตัวที่มี damage ไม่ต้องกลัวนะ
อืมใช่
ถ้าไม่ติด stun เนี่ย โดนเรื่อยๆครับ ตอนนี้คุณ nessle เขาก็ออกมาเป็นเสื้อกันเวทนะฮะราคาย่อมเยาแต่ประโยชน์มากมาย แล้วก็ไปที่ป้อมล่างนะฮะการเลดก็ฟาร์ม Ancient Keep ใหญ่ไปเรื่อยเปื่อย นะรู้สึกว่า จะ ห้าสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตึงไหม นะถ้า late game ก็
นี่ผมว่ามันออกดอบิงเกอร์แน่เลยเนี่ย
ดอบิงเกอร์ เฮ้ยได้ใช่เหรอ
แน่
เนี่ยนะไอ้ห้าพันหกเนี่ยเหรอคุณ
อืม
โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ
ดอดอดอ
ดอบิง
อันนั้นดูม
อ๋อ อ๋อ ดอดอบิงเกอร์ฮะ
คือ
ดาบสามสีนะ ก็จะเป็น ไหนอะ
เนี่ยคืนนะดาบสามสี
ดาบสามสีนะ มันอยู่ข้างล่างอะ โจมตีพิเศษเนี่ย
โอ้โหดูไอ้อ้วน
อือหือ อือหือ แบบ กันเล็ดมึงไม่ต้องทำ มึงยืนเฉยๆเลยก็ได้ไม่ต้องหนีอือหือ
โอ้โหมันต่อยแรงมากเลยเนี่ย
แบบไล่ทุบเลยไล่ทุบ
โคตรแรงเลย
นะ
ผมว่าไปช่วยมันก่อน
เอาละโดนแล้วต่อยรัวๆรัวๆรัวๆเอายังไงฮะกระโดดมาแล้วก็โดนต่อยปาบหัวยุบเลย double tap โหนับว่าเกิดแล้วนะเกิดแบบ
โอ้ไม่ต้องช่วยแล้วมั้งน่ะ โอ้โห อันนี้ลูกศิษย์ผมเอง
มากๆเลยลูกศิษย์นะลูกศิษย์ <laughs> ลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ย ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ
ผมขอต้องเล่นกลางต้องไม่ให้
เอออาจารย์ขอลูกศิษย์กลางแต่ลูกลูกศิษย์ไม่ให้นี่ ยังไงนะคุณ <laughs> ลูกศิษย์คุณไม่เชื่อฟังคำสอนอาจารย์เลยนะ
มันไม่นับถือผม
<laughs>
<laughs>
อาจารย์ลูกศิษย์กันยังไง ตอนนี้เขาก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเงินไม่หดหายเนี่ย
แต่มันเฟี้ยวนะ
อืมอืมอืม
เฟี้ยวอยู่
ตอนนี้ gold per minute เขาเท่าไหร่แล้วก็ เท่าไหร่นะห้าร้อยสี่สิบอ้าว <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งลดเลยคุณยังไงเนี่ย เงินไม่ค่อยกระเทืองเลยนะเพราะคุณไม่ค่อยได้ค่าแล้วนะไปแล้วฮะสวิตเบดเหยื่อลมนะ
ไอ้อ้วนมาอีกแล้ว ดูดูโอ้โห
อุ้ย อันติกันได้โอ้โหแล้วไล่ทุบแบบนี้โอ้โห
ดูมันต่อยดิ
โอ้โห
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 โอ้โห กันกันโดดด้วยนะ ยังไงโอ้โห โอ้โห แบบไล่ทุบแบบกูไม่สนนะมึง มาเต้นระบำอันติใส่กูกูก็ยืนแบบทุบคีบก่อนก็ได้
ผมอยากเล่นโนฟิเลียมากกว่า
<laughs> ทุบแรงมากนะขนาด berserk นะยืน berserk อะ ทุบแบบ
ใช่
<laughs> คนเดียวกู
ต้องปากดีด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย wind walk ใครอะ
ผมจะฆ่ามัน
ตัวอะไรอะคุณ เหยื่ออีกแล้วนะ กดเท้าเท้าที่หน้าเท้าเทียบหน้าแล้วก็ skill หนึ่ง skill สองเฮ้ยแต่ยังรอดโอ้โหทีมแต่ก็
ผมให้บวกมานะผมจะรอลาเพื่อน
มั่วไปหมดครับ
เพราะผมไม่ใช่คนดี
โอเครอรัด เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ ได้เงินแล้วนะเขาก็รอรัด
ผมให้แม่งตายไป
อืมให้ตายกันไปนะอืมอืมจิม จิม เรียบร้อยครับ last shot ได้เป็นหนึ่งตัวนะแล้ว หายเลยครับเซอร์เบน จิ warp หนีเป็นทักษะอีกอย่าง skill เทคนิคเปิบ
เอาอีกแล้วไอ้อ้วนเรา
เอาอีกแล้วครับ เอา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 
อ้วนมีคองอ้วนมีคอง
โอ้โหเขาไปเอาคองมานะคุณเนเล่เอ้ยคุณกันเลนเขาไปเอาคองมานะ
เขาไปเอามานานแล้ว
เอาเอายังไงจะตายเองหรือเปล่า เอายังไงเอาเอาเอา ไล่เขาจะจะตายเองนะอ้าวโดน
<laughs> มันไม่ติดโคเด็ก
โอ้ โอ้ บอทฮันเตอร์นี่
แม่งโคตรเกลียดเลย
ยังไงจะเอาเขาก็ไม่ได้จะถอยมาก็เสียดายนะฮะดูจะจับปลาสองมือนะเอาแล้วกันเล็ด ยังไงครับลูกน้องคุณเนตเล่จะบวกไหมเขาบอกให้หมด
เพื่อนผมบอกว่าให้ห้าเลย
ให้ห้าแต่ตอนนี้เอาไปสามให้รอดก่อนคุณ สามแค่นี้เอาสี่ไปเลยไม่ต้องห้า <laughs> โดนเสียบดักได้เรียบเลย
โห
เนี่ยไม่ต้องห้าหรอกจาน <laughs> โอ้จาน หนีได้ไหมฮะ
ผมจะเก็บหมดเลย
ใช่เปล่า มานะตอนนี้คุณ
เดี๋ยวฆ่าด็อกเตอร์ก่อนมันเกลียด
คุณ nessle วิ่งมาความต้องการทันเดอร์ดีกว่านะนิ่มๆอย่างนี้
เปลี่ยนเป้าหมายละ
ฟึบ ฟึบอ้าวอ้าวโดนดูด
อ้าวไม่ไป
โดนดูด wind walk เรียบร้อย wind walk นะฮะ หาหืม จิ้มไหมคุณจิ้มไหมไม่จิ้มนะสิ่งคลิปหนีดีกว่า ไปดีกว่า
ผมว่าวินวอล์กมันดีตรงนี้แหละ
หนีดีกว่า wind walk นี่ก็หนีได้นะมีประโยชน์นะได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้วเนี่ยโอ้โหโดนโดด
อ้าว
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรไม่ทราบเนี่ย เอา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  ถึงไหมถึงไหมคุณถึงไหมไม่ถึงเนี่ยจะ skill หนึ่งพุ่งไปหา ไม่สิ skill หนึ่งใส่ไปนะ ulti นี่คือ skill พุ่งไปนะโหแล้ววิ่งเร็วมากหมุนแบบ
โอ้ยวิ่งไกลเบย
โหเซอร์เบนมาแล้วเซอร์เบนมาแล้วจิ้ม นี่แน่ใส่ไปทองโคตรใบโคตรใบ ulti ไปเลยอือหือ
เนี่ยบอล damage มา แล้วมันก็ติดบับใบ
เปิบ อือหือ เรียบร้อยเลย warp หนีเลยนะกลับบ้านนะครับ
มันดีตรงนี้นะ
damage mana ไม่มีเนี่ยแล้วคุณจะออกน่าจะได้ spell shard ที่เขาต้องการเรียบร้อย เนี่ยโอเคฮะ
ตรงนี้ครับ
spell shard
ออกดัดมาฆ่าแม่งด้วย
จัดไปคุณห้าสี่ก็ไม่หวั่นใช่ไหม รู้สึกว่า
เวท
ฝั่งที่สี่นี่จะได้เปรียบมากกว่าห้านะ
คัส
<laughs> แม้ไม่มีดีไฟเลอร์นะแต่เพื่อนเขาก็มาทั้งสามคนเนี่ยอย่างกันเลตตัวกันเลตตรงนี้ได้ดรอบิงเกอร์แล้วนะ
ใช่
อืม แล้วไปฟาร์มเมนชั่นคีป่าเขานะ ก็จะยังไงแล้วตรงนี้ตรงกลางโดนแล้วอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวยังไงอาจารย์โอ้ลูกศิษย์ โดดไข่โดดบาทฮันเตอร์สิงคีปมั่วไปหมด สิงรถเข็นออกมา
ผมไม่เกลียน
<laughs> เขาดึงคุณอะ
ไม่ดึงผมผมหมดคิว จะบอ
จอบอเลยอะ ปึ๊บ ฮุกไม่โดนนะ
ดูดินี่นี่ตามันเขมากเลยนะเนี่ย
<laughs> ฮุกแบบไม่โดนนะโอ้แต่กดรีมาแล้วนะ เน็ตแมนก็พยายามลอยอ้าว
อ้าว
อันตีว่าไวนะ โหเงิบหู skill หนึ่งทีครึ่งหลอดเลยแรงมากนะ แล้วด็อกเตอร์ไม่รอดแน่ๆครับ กันเลตก็โดนมุ่งหวังเป้าหมายนะแต่ก็ยังยืนสู้โอ้โห หูกระฉูด กระจาย เรียบร้อยนะ อ้าวยังไงอ้าวคุณอ้าว
เดี๋ยวกูรอเล่นกูรอเล่นอย่าบัว
อ้าว บาทฮันเตอร์บอกอะไรวะ นึกว่าจะวิ่งตามแบบ
<laughs> ผมหลอกมัน
คือเข้าใจคนที่แบบ <laughs> คือตลกว่ะ
เข้าจริง
คือคุณผู้ชมเข้าใจอารมณ์ที่แบบ ทีมเราฆ่าได้แบบฆ่าได้ไว้ไล่ไล่แต่บัตรฮันเตอร์แม่งแบบวิ่งไปเร็วมากแต่คุณnessleก็ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ตามอุ้ยโดนโดดแต่ยัง wind walk ทันนะ
เดี๋ยวผมว่ามันอันติแน่เลยว่ะผมสิงคลิปก่อน
แล้วศึกระหว่างกันเลดกับสวิปเบด ยัง ไม่กล้าบวกเลยสวิปเบด ตอนนี้ กันเลดก็เก็บ rune ไปนะฮะ ก็ไปฟาร์ม Ancient Creep ต่อเรื่อยๆนะเงินไม่หดหาย อืม
คลิปไม่ไม่ไม่ชวิปแบบมันโดด target เดียวอ่ะถ้ากระโดดใครก็โดดคนนั้นเลย
อืม
แต่มันโดดสุ่มอ่ะ
อ้าว
เอาแล้วคอนละ
คอนเลยนะโอ้โห สำหรับ Parasite กับคุณ nessle ที่เล่นนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะในฮ อน
I'm just getting started.
I'm just gonna stop แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอ
You and I are gonna be real good friends.
You are gonna be real คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะแล้วเดี๋ยวจะตอบคำถามให้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
Next. Tasty!
สวัสดีครับ อ๋อคุณซื้อนกมาเลี้ยงเองไงซื้อลิงลิงกัง ยังไงครับกาฟิลจังหวะนี้ เรียบร้อยไหมยังครับเขากลับมาเขารอนกนะ โหมาแล้วนกเข้ามาแล้ว